สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกทุกท่านทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มสะเดาหวาน channel คือเก่าพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ หนุ่มสะเดาหวานก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านทุกคน ขอบคุณในการรับชม ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ครับ วันนี้หนุ่มสะเดาหวานก็มางานขาวดำคือเก่าพี่น้อง ก็อยู่บ้านหวานไฟของหนุ่มสะเดาหวานเองนี่ล่ะ งานขาวดำ ซึ่งเดือนนี้ก็พี่น้องในหมู่บ้านก็ล้มเสียหายตายเสียจากไปสี่คนพี่น้อง สี่เคสแล้วขาวดำ ภายในเดือนเดียวนะ บ่ฮอดสิ้นเดือนครับ อีกบ่กี่มื้อก็สิสิ้นเดือนแล้วนะครับ ยังมีถึงกับรายที่สี่ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดครับ ก็เลยอยากมาเล่าให้พี่น้องฟังว่ามันเป็นแนวใดครับ ภายในเดือนนี้ หลังจากที่คนแรกก็ได้ล้มเสียชีวิตลงไป คนที่สองมาก็บ่โดนครับ บ่พออาทิตย์ก็มาเสียอีก พอคนที่สองเสียไป คนที่สามก็ล้มต่อกันเลย เสียชีวิตต่อกัน บ่พออาทิตย์ บาดคนที่สี่ คนสุดท้ายที่เสียไปวานนี่ คนที่สามยังบ่ทันได้เก็บดูกอยู่พี่น้อง คนที่สี่ก็มาเสียชีวิตนำก้นกันอีก แปลก ก็จักว่าเป็นจั่งใดครับ เดือนนี้ ธันวานี่สิสิ้นเดือนอยู่แมะๆ นะครับ อีกบ่กี่มื้อครับ มื้อนี้ก็วันที่ 25 26 แล้ว 25 ครับ ว่าจักเป็นแนวใดครับ ภายในเดือนเดียว เคสดำสี่เคสอะ น่าตกใจเนาะพี่น้อง เป็นแนวนี้น่าตกใจ เพิ่นก็ป่วยอยู่ล่ะครับ แต่ว่าก็ผู้เคสจั่งหนึ่งก็บ่ทันสมควรนะครับ บ่ทันสมควร แต่ว่าก็เพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงไปนะครับ ซึ่งเคสสุดท้ายก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ ที่มาได้ลูกได้เมียอยู่หมู่บ้านของหนุ่มสะเดาหวาน สุขภาพร่างกายเพิ่นก็แข็งแรงดีอยู่ครับ แต่เพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเป็นแนวใดครับ
อนันตรปัจจเยนะ ปัจจโย จะ ธัมมา มโนวิญญาณธาตุยา ตังสัมปยุตตกานัญจะ ธัมมานัง อนันตรปัจจเยนะ ปัจจโย มโนธาตุ ตังสัมปยุตตกา จะ ธัมมา มโนวิญญาณธาตุยา ตังสั สัมปยุตตกานัญจะ ธัมมานัง อนันตรปัจจเยนะ ปัจจโย กายวิญญาณธัมมานัง อนันตรปัจจเย นะ ปัจจโย มโน ธาตุ ตังสัมปยุตตกา จะธัมมา มโนวิญญาณธาตุยา ตังสัมปยุตตกา นัญจะธัมมานัง อนันตรปัจจเย นะ ปัจจโย ติ
เข้ามานั่งนะคะในศาลาธรรมสถานของเรานะคะ เพราะว่ามีที่นั่ง เพียงพอสำหรับ รองรับนะคะทุกๆ ท่านนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญ นะคะทางด้านในของ ศาลาธรรมสถานนะคะของวัดป่าหวานไฟของเรานะคะ ขณะนี้นะคะ ศพของคุณพ่อพลอยจันทร์ศรีนะคะก็ได้ถูกเคลื่อนขึ้นบนฌาปนสถาน นะคะก็จะนพันธ์ หลานนะคะ คุณสุรเดชจันทร์ศรี เนตรฤทธิ์มาจากกรุงเทพ นะคะ ก็ได้ถ่ายภาพร่วมกันแล้วก็หลานๆนะคะใครที่สะดวกก็
ปัจจเย นะปัจจโยกายวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกา จะธัมมามโนธาตุยาตังสัมปยุตตกา นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโยมโน ธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมา มโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกา นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมากุศลธัมมาปัจฉิมานัง ปัจฉิมานังกุศลานังธัมมรปัจจเย นะปั ปัจจโย ปุริมา ปุริมา กุสลาธัมมา นัง ปัจฉิมานัง อกุสลานัง ธัมมานัง อนันตรปัจจเยนะ ปัจจโย ปุริมา ปุริมา อกุสลาธัมมา ปัจฉิมานัง ปัจฉิมานัง อัพยากตานัง ธัมมานัง อนันตรปัจจเยนะ ปัจจโย
แล้วก็ขอเชิญนะคะ ทุกท่านได้เข้ามานั่ง ณ ศาลาธรรมสถานนะคะ ของวัดป่าหวานไฟของเรา ซึ่งนะคะ ทางเจ้าภาพญาติพี่น้องก็ได้จัดเตรียมนะคะ เพื่อที่จะรองรับทุกๆ ท่านนะคะ ทั้งจากบ้านใกล้บ้านไกลนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญในช่วงนี้เลยนะคะ ครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ ลูกหลาน ครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ ลูกหลาน
สัมปยุตตกานัญจะ ธัมมานัง เยนะ ปัจจโย มโนธาตุ ตังสัมปยุตตกา สัมปยุตตกานัญจะ ธัมมานัง อนันตรปัจจเยนะ ปัจจโย กายวิญญาณธาตุ ตังสัมปยุตตกาจะ
พอแล้ว พอแล้ว
ธัมมา มโนวิญญาณธาตุยา ตังสัมปยุตตกานัญจะ ธัมมานัง อนันตรปัจจเยนะ ปัจจโยติ
ที่ทางคณะเจ้าภาพ ครอบครัวมาริมาศและครอบครัวแวนฮุกนะครับ ได้กำหนดฌาปนกิจเพื่อประกอบพิธีสลายร่างอันไร้วิญญาณของคุณเรเน่ อันโทนี แอนฮุกนะครับ ผู้วายชนม์ที่ฌาปนสถานวัดป่าหวานไฟแห่งนี้นะครับ ในขณะนี้การประกอบพิธีกรรมอันดับแรกเมื่อเคลื่อนย้ายร่างอันไร้วิญญาณ ทำขึ้นมาเพื่อเป็นความชัด
พร้อมแล้วเตรียมพนมมือกันเด้อ
ครับร่มนะ เอามือโอบนะ แม่ใส เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ พร้อมแล้วขอเรียนเชิญครับได้เริ่มถวายเครื่องปัจจัยไทยธรรม แด่พระคุณท่านพร้อมๆกันนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับได้ร่วมกราบอนุโมทนาสาธุ
<laughs> ยอด
พร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว เริ่ม
ขาดคนหนึ่งขาดคนหนึ่ง
อีกขัดหนึ่งท่านใช่ไหมครับขอรบกวนครับหนึ่งท่านครับที่สะดวกลุก คุณลุงเฮียงครับผู้คล่องแคล่วว่องไว นะครับแก้ปัญหาได้ทุกสถานการณ์
อยู่นี่เลยบ่
นะครับ นั่งพนมมือรอไว้ครับขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
หนึ่งสองสาม
ที่พักรับรองเช่นเดิมนะครับครับในลำดับต่อไปทางคณะเจ้าภาพมีความประสงค์ที่จะมอบเพื่อสาธารณประโยชน์ให้กับโรงเรียนบ้านหวานไฟ ในโอกาสนี้ขอเรียน
หนึ่งสองสาม
วันชัยแสนสิงห์มาณโอกาสนี้ครับในลำดับต่อไปลำดับที่3ครับท่านผู้มีเกียรตินะครับเป็นครั้งสุดท้ายในครั้งนี้
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับคุณปรีชาศรีตะวัน และลำดับต่อไปครับจะเป็นกองทุนถนนสายวัฒนธรรมตำบลบ้านดูอายุผู้ด้อยโอกาสติดเตียงต่างๆในพื้นที่ตำบลบ้านดู
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ของเรานะครับทั้ง 11 หมู่ ลำดับต่อไปครับลำดับสุดท้ายทางคณะเจ้าภาพครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับจิตอาสา ประจำวัดป่าหวานไฟครับ เอา เชิญลุง สมใจครับพันดวงเชิญครับ ครับจิตอาสาก็คือเป็นผู้เสียสละ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
นะครับเป็นผู้แรงกายและแรงใจ นะครับ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณมาก
เพื่อปลงสังเวช ให้กับคุณ เลเน่อันโทนี แวนฮุก ผู้วายชน ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์เพื่อส่งดวงวิญญาณ ของผู้วายชนขึ้นสู่สวงสวรรค์ ตามลำดับ ทุกชีวิตปิดฉากจากไปหมด มิได้งดผู้ใดให้หลงไหล หาเงินทองมากมายไว้เหลือเฟือ จะอยู่เหนือความตายไม่ได้เลย มีมือปืนนับร้อยคอยปกป้อง ก็คุ้มครองมิได้สหายเอ๋ย มัจจุราชซื่อตรงคงเหมือนเคย ท่านเฉยเมยคำขอร้องของทุกคน ใครมาซื้อว่าอย่าตายก็ขายไม่ หาขายไม่ ให้ราคาเท่าไรก็ไม่สน ไม่เคยพดฤาษีชีทั้งหลาย แม้นักบวชสวดศพจบทุกราย ฉากสุดท้ายชีวิตปิดแน่นอน เพราะความตายไม่เลือกชั้นเลือกวรรณะ ไม่เลือกคนเลือกพระหรือว่าไพร่ ไม่มีเว้นว่าบ่าวหรือเจ้านาย พอถึงคราก็ตายไปทุกคน จะหนีไปในสมุทรสุดแหล่งล่า หรืออยู่ในฟากฟ้าเวหาหน จะหลบลี้หนีกายในสายชน แต่ทุกคนหนีตายไม่ได้เลย นะครับทางคณะเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณท่านบรรยงบุตรพันธ์ ที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดู
พระอาจารย์ครับนิมนต์ครับ เดี๋ยว
ปธัมโมปริหารธัมโมอปริหาร ธัมโม เจตนาปัพโพ อนุรักขณปัพโพ ปุถุชโน โคตรภู ภะโย ปะระโต อะภะยาปะระโต ปัพพะคะมะโน อะปัพพะคะมะโน นิยโต อะนิยโต ปะฏิปันนโก ปะริจฉิโต อะระ อามันตาโย สัจฉิกะโต ปะระ โส ปุคคะโล อุปะละ
อย่าทางนะยา อย่าทางไฟนะ
สัมมาสัมพุท
เดี๋ยว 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 ป้าน้อย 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 เดี๋ยว เอา จัดการเลยปู่ หว่านเลย เออ
วัจจลัง กุสลัง จิตตัง อุปปัง โหติ โสมนัสสะ ญาณสัมปยุตตัง รูปารัมมณังวา สัททารัมมณังวา คันธารัมมณังวา รสารัมมณังวา โผฏฐัพพารัมมณังวา ธัมมารัมมณัง ยังยังวา ตังวา ตัสมิง สมเย ปะโหติ อเวเขโต โหติ เนวะ ปะนะตัสมิง สมเย เยปิ อัตถิ ปฏิจจสมุปปันนัง วิโน ธัมมา กุสลา ปัญจขันธา รูปัง อาลักขันโธ วิญญาณขันโธ สัตตโม รูปขันโธ ยังกิญจิ รูปัง ปฏิจจา วัสสะปัจจุปันนัง นะ จัตตวา ขันธา
ปะธัมโม ปริหานะธัมโม อปริหานะธัมโม เจตนาปัพโพ อนุรักขณปัพโพ ปุถุชโน โคตรภู ภะโย ปะระโต อะภะยาปะระโต ปัพพะคะมะโน อะปัพพะคะมะโน นิยโต อะนิยโต ปะฏิปันนโก ปะริจฉิโต อะระ อามันตาโย สัจฉิกะโต ปะระ โส ปุคคะโล อุปะละ